ว่า คำของพระศาสดาเนี่ย ยังอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกภาษาไทยปัจจุบันเนี่ยเอามาจากไหน เอามาจากยุครัชกาลที่ห้าก๊อปปี้มาไม่ได้แต่งอะไรใหม่นะ ก๊อปปี้กันมา สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย เรียกว่าพระไตรปิฎกจปรอักษรสยามรศหนึ่งหนึ่งสอง รัชกาลที่ห้าเป็นผู้ดำริธรรม โดยนิมนต์ภิกขุร้อยกว่ารูปทั่วประเทศ มาช่วยกัน เปลี่ยนพระไตรปิฎก จากอักษรขอมมาเป็นอักษรสยาม นะเป็นพระไตรปิฎกที่เป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลก ใช้เวลาทำห้าปีงานนี้จึงเสร็จ ทีนี้หลักฐานที่ใช้ทำเนี่ย นำมาจากไหน นำมาจากสมัยรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่หนึ่งเนี่ย นิมนต์ภิกขุมาสองร้อยกว่ารูปทั่วประเทศ มานั่งลอกพระไตรปิฎกใหม่ ยืมจากประเทศลาวกับลามันมา ภิกขุยุคนั้นก็ลอกเป็นอักษรขอม จารลงในใบลาน นะ ใช้เวลาห้าเดือนเสร็จ หลักฐานตรงนี้มาถึงรห้า รห้า นำมาเปลี่ยนอักขระใหม่ข้อมูลเดิม แค่เปลี่ยนอักขระใช้เวลาห้าปี หลักฐานตรงนี้ตกมาถึงยุคประมาณรัชกาลที่ เจ็ดแปด ตั้งคณะทำงานขึ้นมา ปรับเป็นภาษาไทยปัจจุบันที่เราอ่านรู้เรื่อง เสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ดังนั้นพระไตรปิฎกในภาษาไทยปัจจุบันทั้งหมด เป็นข้อมูลเดิมตั้งแต่ยุครัชกาลที่หนึ่ง ทีนี้ยุครัชกาลที่หนึ่งกับ ประเทศในแถบสุวรรณภูมิเนี่ยเอาข้อมูลมาจากไหน หลักฐานในโลกนั้น <coughs> ไปอยู่ที่ประเทศอินเดีย ยุคพระเจ้าโศกมหาราชมีการกระจายคำสอนไปประมาณเก้าตำแหน่งทั่วโลก ที่สำคัญมาในดินแดนสุวรรณภูมิแล้วก็ศรีลังกา ปัจจุบันสองภูมิภาคนี้ยังมี พุทธศาสนาหลงเหลืออยู่ มาได้ยังไงคือมาในช่วงยุคพระเจ้าโศก ซึ่งพระเจ้าโศกเนี่ยเป็น กษัตริย์ของอินเดียเนี่ยในยุคประมาณพศ สองร้อยกว่ากว่าพศสองร้อยกว่านะไม่ใช่ สองพัน กว่า นะ ห่างพระเจ้าปรินิพพานแค่ประมาณสองร้อยกว่าปี นะ ดังนั้นหลักฐานที่มาที่ไปเนี่ยใช้การก๊อปปี้กันก๊อปปี้ทรงจำนะแล้วก็คัดลอก นะก็ถ่ายทอดกันมา <coughs> ผ่านกันมา สองพัน กว่าปี ดังนั้น สองพัน กว่าปีไม่ได้ไกล คำสอนพระพุทธเจ้ายังคงอยู่ นะผู้นำประเทศแต่ละยุคเนี่ย ช่วยกัน ทำเอาไว้รักษาเอาไว้ปกปักรักษาเอาไว้ หลักฐานอีกตัวหนึ่งก็คือใน ยุครัชกาลที่หนึ่งที่เป็นพงศาวดาร ของกรุงศรีอยุธยา หนังสือเล่มนี้ นะ ก็มีการระบุเรื่องพุทธวจนะไว้ด้วย ว่าพุทธวจนะเนี่ยเหลืออยู่ประมาณห้าประเทศในโลก นี้ก็บันทึกไว้ว่า ประเทศของพระเจ้าแผ่นดินไทยคือสยามมลานประเทศของพระเจ้าแผ่นดินมัทราชเขมราชคือกัมพุชรามราชคือหงสาวดีพม่าคืออังวะภูกาม ในประเทศอื่นนั้นเสื่อมสูญไป นะ หายค่อยๆอันตรธานไปเรื่อยๆคำแท้ๆของพระพุทธเจ้า นะ มาในยุครัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่ทรงพระราชนิพนธ์ งานของท่านขึ้นมา คือหนังสือเล่มนี้ นะสมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐ์เนี่ยนะ ก็ได้ แปลด้วยนะ พระราชนิพนธ์ตรงนี้พูดถึงพุทธวจนะด้วยเหมือนกัน นะ นี่คือพุทธวจนะ มีการกล่าวตรงนี้บอกว่า ในยุคนั้นเนี่ยก็เริ่มมีคนที่แต่งเติมและ ทำให้พุทธวจนะเนี่ยผิดเพี้ยน ท่านก็เขียนไว้ตำหนิเอาไว้ว่าไม่ควรไป แต่งเติมอะไรคำศาสดา ดังนั้นหน้าที่ของภิกขุเราเนี่ยทรงจำ นะ เพราะคำพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ สาวกาสาวโกสาวกแปลว่าผู้ฟัง ไม่ใช่ผู้บัญญัติ ศาสดาผู้เดียวเท่านั้นที่จะบัญญัติธรรมะและวินัย ธรรมะและวินัยต้องถูกบัญญัติโดย อรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ คือตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง ไม่ใช่อรหันต์ประเภทมัคคานุคาคือผู้เดินตาม พระเจ้าจึงบอกความต่างกันระหว่างอรหันต์สัมมาสัมพุทธะกับอรหันต์ประเภท สาวกว่า เธอกับเราเนี่ยมีความสามารถต่างกันแค่ไหนนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้วตถาคตเป็นมรรคคันยูรู้มรรคมัคควิถูรู้แจ้งมรรคมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้นนะ เพราะนั้นพระเจ้าเลิศที่สุด มาถึงยุครัชกาลที่ห้า รอสี่แต่งสองอันนะ สองเล่มเล่มนี้ก็พูดถึงพุทธวจนะเหมือนกันนะ เล่มนี้ก็พูดถึงพุทธวจนะนะ มาถึงยุครัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าก็มีในในหนังสืออยู่สองเล่มนะ ที่ทรงพระราชนิพนธ์เอง ก็กล่าวถึงพุทธวจนะเช่นเดียวกัน ไปถึงยุครัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่เจ็ดเนี่ย <coughs> มีการกล่าวถึงพุทธวจนะ ในราชกิจจานุเบกษา วันที่สี่มีนาคมสองสี่เจ็ดศูนย์ บอกประเทศสยามจักเป็นคลังพระธรรมของโลกรักษาไว้ซึ่งพระพุทธวจนะสิ้นการหาที่สุดมิได้ พุทธวจนะไม่ใช่ของใหม่ เป็นของที่ บุรพกษัตริย์ของเราผู้นำประเทศของเราเนี่ย แล้วก็ภิกขุทั้งหลายเนี่ยช่วยกันปกปักรักษามาตลอด วจนะแปลว่าคำพูดพุทธะเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า คือคำพูดที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าโดยตรง มาถึงยุครัชกาลที่เก้า ในราชกิจจานุเบกษาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็มีการกล่าวถึงพุทธวจนะว่าอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละ นะ ดังนั้นพุทธวจนะเนี่ยไม่เคยห่างเหินไปจากประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย มีทุกยุค นะ และผู้ที่กล่าวตรงนี้ก็คือผู้นำประเทศของเราเอง นะ ดังนั้น หลักฐานทั้งหมดเนี่ยเรานำมาทำเป็น รวบรวมเป็นหนังสือนะ ดึงมาจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนั่นเอง แล้วก็ฉบับหลวง ที่ ผู้นำประเทศเราทำขึ้น ดังนั้นใน เนื้อหาในหนังสือนั้นจะไม่มีความเห็นของใครใส่ลงไป พุทธวจนะไม่ต้องอธิบาย เพราะพระพุทธเจ้านั้นเก่งที่สุดแล้ว จะมีแต่คำศาสดาล้วนๆ และเราจะบอก เล่มหน้าข้อของพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐไว้ด้วยว่า พระสูตรเนี่ย ที่เราดึงมาเนี่ยในเล่มนี้เนี่ยอยู่ในเล่มใดหน้าใดข้อใด ของพระไตรปิฎกในยุครัชกาลที่ห้า นะ ดังนั้นเราก็สามารถเข้าไปดูพระสูตรเต็มได้ นะ แล้วเราก็ทำ ข้อมูลนี้ลงในแอปพลิเคชัน นะพวกเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ลงในโทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ตของเรา ซึ่งเราบรรจุพระไตรปิฎก ทุกๆสำนักทั้งภาษาไทยและภาษาบาลี แล้วก็ไปถึงโรมันสคริปต์ ของภาษาอังกฤษ ที่จะเชื่อมไปสู่พระไตรปิฎกทั่วโลกได้ นะ เพราะข้อมูลของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องตรงกัน พุทธวจนะจะต้องตรงกันทั่วโลก ศาสนาพุทธมีหนึ่งเดียว ข้อปฏิบัติจะเหมือนกันเป๊ะเพราะออกมาจากพระพุทธเจ้าคนเดียว ที่ข้อมูลไม่ขัดแย้งกัน นะ นั้นเท่ากับวันนี้โยมมีข้อมูลที่เป็นพระไตรปิฎกทุกสำนักนะทุกๆสำนัก หลายตู้ในมือถือของโยม สามารถค้นคว้าหาข้อมูลได้เต็มที่ นะ เหตุผลที่พระพุทธเจ้าเนี่ย <coughs> ท่านบอก ให้ฟังคำของท่านเพราะอะไรเพราะท่านมีความสามารถ ในการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว โดยตรัสกับอคิเวสนะ บอกอคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ พระพุทธเจ้าผู้เดียวที่สามารถกำหนดสมาธิในการพูดทุกครั้งไม่ให้พลาด คำเดียวก็พลาดไม่ได้ นะ นี่คือความสามารถ แล้วตรัสกับภิกขุทั้งหลายด้วยความสามารถอย่างหนึ่งคือพระองค์ทำคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกัน คนเดียวในโลกที่คำพูดไม่มีการขัดแย้งกันเลยคือพระพุทธเจ้าผู้เดียว นะ บอกภิกขุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย คำพุทธเจ้าเนี่ยขัดแย้งกันไม่ได้ ใครในโลกทำคำพูดได้แบบนี้ พระศาสดาบอกว่าบุคคลนั้นจะถูกขนานนามว่าตถาคต ซึ่งไม่มีอรหันตสาวก ผู้ใดที่ได้รับการขนานนามว่าตถาคตพระพุทธเจ้าผู้เดียว เพราะท่านเป็น อรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะสัมมาสัมพุทธะแปลว่า ตรัสรู้ด้วยตนเองไม่ต้องมีใครสอน พระอรหันต์ที่เหลือนั้นต้องได้รับการสอน ต้องได้สดับ นะ นี่คือความต่าง ดังนั้น พระองค์จึงตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใด ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน เห็นไหม พุทธเจ้าบอก ปิดเลยถ้าคำแต่งใหม่คำสาวกเนี่ยพุทธเจ้าบอกอย่าฟังด้วยดีนะอย่าเงี่ยหูฟังอย่าตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงอย่าสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน บุคคลประเภทนี้จะชื่อว่าปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตา ส่วนคนที่ไปฟังคำสาวกหรือคำแต่งใหม่จะเรียกว่า อุกกาจิตวินีตาปริสาโนปฏิปุจฉาวินีตา มีชื่อให้เสร็จเลยกลับกัน นะ และการไปฟังคำคนอื่นโดยไม่ฟังคำตถาคตเป็นเหตุอะไร เป็นเหตุให้คำตถาคตค่อยๆอันตรธานหายไปจากโลก พระองค์ก็ทรงอุปมาด้วยกลองศึก เปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์ทสารหะชื่ออานากะ กลองอานากะเนี่ยมีแผลแตกหรือลิ กษัตริย์ทสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตก ทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ศาสนาพุทธคือคำสอนแท้ๆของตถาคตจะค่อยๆหมดไป ด้วยอาการอย่างนี้ นะ ดังนั้นพระองค์บอกเลยว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตจะมีภิกขุที่ไม่สนใจคำตถาคต แปลกไหม เป็นลูกศิษย์พุทธเจ้าแต่ไม่สนใจคำพุทธเจ้านะ ก็เริ่มไปผลิตคำใหม่แต่งใหม่อธิบายใหม่เพิ่มเติมจนกระทั่ง คำพุทธเจ้าไม่มีใครสนใจ ก็อันตรธานไปจากโลก ศาสนาหมด ดังนั้นทุกอย่างมีเกิดมีดับ ศาสนาพุทธคือคำสอนตถาคตเกิดขึ้นมาในโลกก็หมดไปได้เหมือนกัน หมดไปเพราะพุทธบริษัทสี่ด้วยกันเอง ไม่รักษาเอาไว้ นะ ดังนั้นอันนี้จึงเป็นเหตุให้วันนี้เรามาศึกษาคำพระศาสดากัน